สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมใน oOTITLE GameRo วันนี้จะมาเล่นเกมสวนสนุกรถไฟเหาะ EP 2ฮะ โอเคครับหลังจากที่ผมได้เล่นแบบฮาโลวีนไป อ๋อ อันนี้รู้ครับ มันคือตัวอย่างครับผม แต่เราขี้เกียจดูครับกด skip ไปแล้วกดนี่ครับ แล้วจากนั้นก็เข้า map อื่นๆนะผมขอเลือกเป็น map อื่นนะผมไม่เล่น map เดียวครับ ไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องไปชวนผมอาจจะต้องเล่นคนเดียวไปก่อนนะผม โอเคแขกรับเชิญไม่ค่อยมีนะในเกมนี้ <coughs> ไม่ค่อยสบายครับผม มาแล้ว โอเค โอ้ยแหลกแหลกแหลก นี่หายแหลกแล้วครับโอ้โห หายแหลกแหลกสัตว์เลย กดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe อีกที ขอตัวนะผมที่โอ้มันแยกร่าง อีนั้นเดี๋ยว จะคอยไม่ cast ผมไป cast ฮาโลวีนก่อน แล้วไปปราสาทตามคำสัญญา ไปปราสาทดีกว่า ฮาโลวีนเสร็จไปปราสาทไปชวนเพื่อนคนหนึ่งมาครับ ถ้าเขายังเล่นนะ ถ้าเขาอยู่นะผมแต่ถ้าเขาไม่อยู่เราก็ไปปราสาทแล้วครับ ไม่มีใครอยู่ ยุ่งงาน ไปปราสาทเลยครับ ไม่ค่อยมีแบบเลือกเล่นครับ เราเล่นแบบนี้แบบเดียวไปก่อน รอวันเวลา รอวันเวลามาแล้ว โอเคไม่ย้ายแมปแล้วโอเคไม่แหลกไม่แหลก ไม่แหลกบ้าน โอ้ยแหลกชิบหายเลยโอ้โห ผมขอแค่ฮาโลวีนประมาณ10 part เลยแล้วกันไหมเนี่ย โอ้ยแหลกเว้ยตอน cast เนี่ย ฮาโลวีนมัน cast ไม่แหลกครับผมก็ ฮาโลวีนไปก่อนนะ ชวนเพื่อนมาเฮ้ยเดี๋ยวผมชวนเพื่อนไปเล่นเมืองหินเดี๋ยว เกมนี้สนุกครับผม สนุกโคตรๆเลยด้วย โอเคครับผม มาเจอกันต่อนะก็ เราวันผมมีเพื่อนแขกรับเชิญนะ ก็คือคุณฟ้านะครับผม วันนี้นะฮะ เราจะพาคุณฟ้าไปเล่นแบบเห็ดกันนะครับผม โอเคนะผม นี่ฮะคุณฟ้านะผม
เฮ้ยอะไรลูกอ่ะ
ช่างเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์เหลือเกินนะครับผม โอเคครับผม ไปแบบเห็ดเลยครับ แคระวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมท่านนะครับ มาเล่นเกมนี้นะครับผม ซึ่งผมจะแค่อัดลง YouTube นะ intro ยังไม่ทำก่อนดีกว่า ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และฝากกด subscribe ให้คุณ ลืมชื่อ คุณแล้ววะ ยังไม่ค่อยรู้ชื่อจริงเขานะครับผม ก็ เล่นกันไปก่อนนะ นั่น นี่ครับผมที่อยู่กันโดดจระเข้ฟาดหางปัช แลก นี่ครับมันแหลก แหลก แหลกครับผม หน้าให้ไม่ออกนะ รู้สึกว่าคุณฟ้าเขายังไม่มานะผม โอ้ นั่นเดี๋ยวผมขอย้ายไปอยู่ฮาโลวีนแป๊บ ไปหาเล่นกับคุณฟ้า มากเลยนะครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมทุกทางบ้านนะครับ ที่ชอบผมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ไป แอะแหลกแหลกแหลก มันจะเข้าที่อะไรกันเนี่ย โอเคครับผม และรถนี่ ผมนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับปักเรียบรถธรรมดาใช่ไหมครับ ตึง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 ก็ดีนะครับผม ไปแมปนี้กันเลย หนุกนะครับผมหนุกดีก็ คลิป หน้าผมจะมาสอนการทำ โหลดโปรเจกต์มา4399นะครับผม และมาลง GameRo กันได้เลยนะฮะ แอปพลิเคชันมันฟรีโคตร เยี่ย หนุกด้วยนะครับผมแอปพลิเคชันนี้ นี่ครับ เอโซว่าก็มันกลับมา เอารถคันไหนดี รถคันเดิมเนี่ยครับ แรงแรงดีครับโอเคครับเจอฟ้าน่ารักแล้วครับ นี่ครับเกมนี้ก็หนุกนะครับผมมากโคตรเลยด้วย นี่ครับ อีโซเกดีมานี่มานี่ ตามฟ้าไปครับตามฟ้าไปครับ โอเค ฟ้าเธอจะขึ้นไปบนนี้เหรอ คุณฟ้าเธอไม่ได้ขึ้นนะครับ เฮ้ยเธอขึ้นเธอขึ้นนะ นั่นใช่ฟ้าปะ เกมนี้ก็หนุกนะครับผม ให้ความดีงามเยอะเลยด้วยโอ้โห สำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกูก็พูดหลายรอบแล้วด้วย โอเคนะผม ไม่นะเขาหลุดเขาออกอะฮะเดี๋ยวเขาหลุดนั่นแหละ หนุกมากครับเกมนี้ สำหรับใครที่ชอบสนุกครับก็มาเล่นกันได้ครับผม ผมทิ้งชื่อเกมไว้ในตัวอย่างของเกมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม คุณฟ้าเขาน่ารักเขามาจอยนะครับผม แล้วเขาไม่ได้จอยแล้ว ว่าเขาออก ฟ้าไม่มาครับผม ก็ ให้อารมณ์เบลอๆได้อยู่นะครับผมก็หนุกอยู่ สนุกอยู่ด้วย นี่ฮะ เดี๋ยวให้เข้ากับบรรยากาศฮาโลวีนไหมฮาโลวีนนี่ เข้าบรรยากาศกับฮาโลวีนครับ ปกติฮาโลวีนมันจะใส่หัวฉลามใช่ไหมครับ ซึ่งหัวฉลาม ผมมันต้องเหมาะกับด่านเห็นครับ ซึ่งผมมีหัวหนึ่งที่เหมาะกับด่านที่ โคตรเหมาะโคตรของโคตรเลยครับ มันคือ นี่ครับ มันคือ ไปดูกันได้เลย โอ้ยดีเซฟความยังไม่นมานี่มี เลื่อนลงนี่ครับเลื่อนขวาไปเรื่อยๆครับ มันจะเป็นรูปอธรรมมากนี่ครับเป็นพวกหมวกเนี่ยครับ ซึ่งผมได้ซื้อหมวกอันสุดท้ายมานะครับคือหมวกฉลามที่ผมใส่อยู่นั่นเอง มีหมวกผีด้วยแต่ผมไม่ได้ซื้อครับผมซื้อหมวกฮาโลวีนใส่มา นี่ครับ ก็หนุกนะฮะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เล่นกันด้วยนะ ถ้าเจอผมก็ ฝากบอกกันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืม part ต่อไปนี้ผมจะเล่น Roblox นะครับผม และอย่าลืมว่า ผมนั้นขอให้ท่านผู้ชมกดฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เมื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ก็ขอบคุณครับนะครับผม ขอบคุณนะมาที่นี้เลยด้วย แยกล่างดีไหมครับ ไม่แยกด้วย นี่ครับคุณฟ้าเขาเข้ามาครับ นี่ครับอย่า เดี๋ยวของพิมพ์หาเพื่อนฟ้าก่อนนะครับ โอเคครับผม มันเกมนี้ช่างหนุกนะ ผมก็ เลยคิดว่า ก็ ฝากมาเล่นกันด้วยอย่าพูดเยอะแหละ มันสนุกเลยครับผม และ ถ้าไม่แน่นะผมจะโหลดส่วนการโหลดแอป 4399 นะครับ หรือไม่ part ต่อไปนี้อาจสอนอาจเล่น Roblox หรือ part ต่อไปนี้อาจจะเล่นไททันก็ได้นะครับผม ถ้าแบบที่ผมเคยเล่นนะที่เล่นมันมีค่า โอเคนะผม สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอแค่ จบตัวกันเป็นเท่านี้นะครับ ก็ bye bye ฝากกด subscribe นะครับ อย่าลืม นะครับผม